สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนมกราคม จัดหนักแจกแรงลุ้นเร็ว ปูน ที พี ไอ หนึ่งเก้าเจ็ด จัดเต็มเหลือถุงละ เก้าสิบแปด บาท ตะปูตอกไม้ขนาด สาม นิ้ว จัดเต็มเหลือลังละ สามร้อยห้าสิบแปด บาท ปั๊มน้ำอัตโนมัติยี่ห้อฮิตาชิ ขนาด สองร้อย วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท สี ไอ ซี ไอ Weather Shield สีขาว ขนาด สิบแปด ลิตร ปกติถังละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จัดหนักเหลือถังละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถังบำบัดดีไฟขนาด หกร้อย ลิตร ปกติใบละ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แทงน้ำช้างแกรนิตขนาด หนึ่งพัน ลิตร ปกติใบละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ สอง ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวจำนวน หนึ่ง ตัน แถมฟรี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่ง ขวด พิเศษสำหรับเดือนมกราคม สมัครสมาชิกรับฟรีปากกาหนึ่งด้าม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โรงเรียนสฤษดิเดชจัดพิธีรับมอบอาคารเรียนและอาคารลานกีฬาอเนกประสงค์สำหรับนักเรียน English Program จันทบุรีเดินหน้าโครงการพัฒนาต้นแบบจัดการผักผลไม้ปลอดภัย ส่งเสริมประชาชนในท้องถิ่น หันมาใส่ใจสุขภาพและความปลอดภัยด้านอาหาร ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ โรงเรียนสฤษดิเดชจัดพิธีรับมอบอาคารเรียนและอาคารลานกีฬาอเนกประสงค์สำหรับนักเรียน English Program ที่อาคารลานกีฬาอเนกประสงค์ โรงเรียนสฤษดิเดช รองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีรับมอบและเปิดป้ายอาคารเรียนแดงรันจวนวงกล้าหาญ สาม อาคารเรียนวิริยะลัมพะ สาม และอาคารลานกีฬาอเนกประสงค์ โดยมีนายมนตรีทัดเทียม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดช คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองเข้าร่วมพิธี โดยโรงเรียนสฤษดิเดชเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งได้จัดการเรียนการสอน สาม หลักสูตร คือ หลักสูตรมาตรฐานสากล หลักสูตรวิทย์คณิตแบบเข้ม และหลักสูตร English Program เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน เนื่องจากนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้พื้นที่ใช้งานอาคารเรียนและจำนวนห้องต่างๆไม่เพียงพอ ทางโรงเรียนจึงขออนุญาตใช้ที่ราชพัสดุ โดยได้ดำเนินการสร้างอาคารเรียนให้เพียงพอแก่นักเรียน รวมงบประมาณที่ใช้ก่อสร้างอาคารและลานกีฬาทั้งหมด เป็นเงิน สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท ซึ่งขณะนี้ทางโรงเรียนได้เปิดใช้พื้นที่ดังกล่าวสำหรับนักเรียนในโครงการ English Program ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สอง จันทบุรี เดินหน้าโครงการพัฒนาต้นแบบจัดการผักผลไม้ปลอดภัย ส่งเสริมประชาชนในท้องถิ่น หันมาใส่ใจสุขภาพและความปลอดภัยด้านอาหาร จัดกิจกรรมโรงพักกินได้ ที่สถานีตำรวจภูธรตำบลตกพรม ตำบลบ่อเวร อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับคณะทำงานโครงการต้นแบบจัดการผักผลไม้ปลอดภัยจังหวัดจันทบุรี และเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรี ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส ได้จัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรตำบลตกพรม เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนในท้องถิ่น ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการบริโภคอาหารปลอดภัย พัฒนาพื้นที่นำร่องต้นแบบอาหารปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ สร้างสุขภาวะที่ดีตามวิถีคนจันทร์ เป็นต้นแบบในการขยายพื้นที่การปลูกพืชผักสวนครัว จากโรงพักต้นแบบไปยังชาวบ้านในชุมชน เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่าย ส่งเสริมสุขภาพที่ดีแก่ประชาชน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้หน้าโรงพักเหล่านี้ หลังจากที่เจริญเติบโต ประชาชนในพื้นที่สามารถเก็บไปประกอบเป็นอาหารได้ฟรี รวมทั้งโอกาสนี้ได้มีการประชุมสรุปผลการดำเนินงานและแผนโครงการที่จะดำเนินงานต่อไปในระยะเวลาอันใกล้นี้ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีพื้นที่นำร่องต้นแบบผักผลไม้ปลอดภัย เก้า แห่ง เน้นเรื่องการผลิตผักผลไม้ปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อขยายผลไปยังพื้นที่อื่น มีการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง และในช่วงงานผลไม้ปีนี้ หรืองานมหานครแห่งผลไม้ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ทางคณะทำงานจะมีการจัดกิจกรรม Organic Farm Outlet เพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานของเครือข่าย ขยายผลโครงการผักผลไม้ปลอดภัย ไปยังเกษตรกรและประชาชนในจังหวัดจันทบุรี และผู้ที่สนใจ ได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ต่อไป การแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าสู่การแข่งขันกีฬาเป็นวันที่สี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี สอง นายกิตพัชรพลเสมอเหมือน นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ร่วมมอบรางวัลให้กับนักกีฬา ในการแข่งขันกีฬาประเภทวิ่งเปรี้ยว ชักเขย่อ และฟุตบอล มีครูผู้ปกครองร่วมชมและเชียร์เป็นจำนวนมากจากที่เทศบาลเมืองจันทบุรี มีกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามกีฬาฟุตบอล โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี สอง มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลเข้าร่วมทั้งสิ้น สิบ โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี สอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งโรงเรียนอนุบาลจันทบุรี โรงเรียนอำนวยวิทย์ โรงเรียนตากสินศึกษา โรงเรียนบุญสมอนุบาล โรงเรียนตังเอง สถานรับเลี้ยงเด็กปฐมวัยทลสิบสาม และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี วันนี้เป็นวันที่สี่ของการแข่งขันกีฬาดังกล่าว มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอล วิ่งเปรี้ยว และชักเขย่อ และเป็นการชิงอันดับสามทุกประเภท ทุกรายการ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
เราทุกคนรู้กันดีอยู่ว่า เมื่อจะข้ามถนน ก็ต้องข้ามตรงทางข้ามหรือทางม้าลายเสมอ แต่ทำไม เมื่อข้ามถูกที่แล้วก็ยัง ถ้าคุณยังไม่หยุด แล้วใครล่ะ ที่จะหยุดอุบัติเหตุเหล่านี้ มาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปกับพวกเรา Stop for Step
มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาตรีภาคปกติ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ชูนโยบายเร่งด่วน จัดสรรเงินทุนช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา แก่นักศึกษาที่ประสบปัญหาจากราคายางและราคาข้าวตกต่ำ และสำหรับผู้ที่สมัครเรียนในสายวิชาวิทยาศาสตร์ จะได้รับเลือกให้ได้รับทุนกยศทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
น้ำมันรำข้าวคิง ขอเชิญทุกท่านมาเพิ่มพูนความรู้เพื่อสุขภาพที่ดีในหัวข้อ อาหารต้านโรค และน้ำมันรำข้าวคุณค่าเพื่อสุขภาพ พบกันวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งถึง สี่โมงเย็น ณ โรงพยาบาลพระปกเกล้า ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำรองที่นั่งได้ที่กลุ่มงานโภชนศาสตร์ โรงพยาบาลพระปกเกล้า โทร ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า หก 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 ต่อ สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวคิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรี ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน แรงงานจังหวัดสระบุรี เวลา สิบหกนาฬิกา นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากแรงงานจังหวัดสระบุรี นำโดยนายธนกรชัยแสวง แรงงานจังหวัดสระบุรี พร้อมคณะได้จัดโครงการส่งเสริมศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานจังหวัดสระบุรี เพื่อเสริมสร้างความรู้และความชำนาญในการปฏิบัติงานโดยในวันนี้คณะแรงงานจังหวัดสระบุรีได้เดินทางมาศึกษาการบริหารงานด้านต่างๆของเทศบาลเมืองท่าช้างและการรักษาโรคสะเก็ดเงินเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดและช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ แต่ยังคงทำให้ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ แต่ยังคงทำให้อ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อสองทีมฟุตบอลชั้นนำของเอเชียต้องมาห้ำหั่นกัน เพื่อหาแชมป์เพียงหนึ่งเดียว ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าของ ห้า แชมป์ประวัติศาสตร์ของไทย เปิดสนามไอโมบายสเตเดียมฟาดแข้งกับอัลบิเล็กนิยาตะยอดทีมจากเจลีกแชมป์นี้ใครจะได้ไปครองเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป รับชมได้ทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนมกราคม จัดหนักแจกแรงลุ้นเร็ว ปูน ที พี ไอ หนึ่งเก้าเจ็ด จัดเต็มเหลือถุงละ เก้าสิบแปด บาท ตะปูตอกไม้ขนาด สาม นิ้ว จัดเต็มเหลือลังละ สามร้อยห้าสิบแปด บาท ปั๊มน้ำอัตโนมัติยี่ห้อฮิตาชิ ขนาด สองร้อย วัตต์ ปกติเครื่องละ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท จัดเต็มเหลือเครื่องละ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท สี ไอ ซี ไอ Weather Shield สีขาว ขนาด สิบแปด ลิตร ปกติถังละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จัดหนักเหลือถังละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถังบำบัด บีไฟ ขนาด หกร้อย ลิตร ปกติใบละ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แทงน้ำช้างแกรนิตขนาด หนึ่งพัน ลิตร ปกติใบละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดเต็มเหลือใบละ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละสองครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ดอกบัวจำนวนหนึ่งตัน แถมฟรี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งขวด พิเศษสำหรับเดือนมกราคม สมัครสมาชิกรับฟรีปากกาหนึ่งด้าม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า